เป็นเรื่องเล่าของชาวสวนยาง ใครมากรีดยางที่สวนนี้ก็จะเจอเรื่องหลอนนี้ทุกคนไปนะ มันเป็นเรื่องของสวนยางของตาคำ ตาคำนี้แกมีสวนยางก็ประมาณ20ไร่ได้ แกก็ตายไปหลายปีแล้วแหละ แต่ว่าที่สวนยางของแกนะเวลามีคนมากรีด คนอื่นมาเช่ากรีดเนี่ย เขาก็เจอเหตุการณ์เดียวกันครับ ก็ไม่รู้เป็นว่า เขาพูดความจริงหรือว่าเป็นเรื่องโกหกก็ไม่รู้ได้แต่ว่า เขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะเพราะว่าแต่ละคนก็มาจากคนละที่กันนะ หมายถึงว่าเขาไม่ได้มาเตรียมกันว่า เขาไม่ได้เตรียมกันว่าไง คือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขาจริงๆนะ เขาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเพราะแต่ละคนก็มาจากคนละที่กันนะ ใครมากรีดก็เจอเหตุการณ์เดียวกันครับก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร สวนยางสวนนี้มันเป็นสวนยางของตาคำ แกก็ตายไปหลายปีแล้วแหละ ก็ทิ้งสวนยางไว้ให้ลูกให้หลานเป็นคนดูแลลูกหลานแกก็ ไปทำงานอย่างอื่นนะบางคนก็รับราชการบางคนก็เป็นพ่อคือไม่มีใครมีเวลามากรีดนะ เพราะเขาก็ให้ คนอื่นมากรีดให้คนมาเช่ากรีดแล้วก็แบ่งเงินกันเหมือนสวนอื่นทั่วไปนั่นแหละ แต่มีทุกคนแต่ละคนที่มากรีดนะกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเจอเรื่องหลอนจนกรีดไม่ได้นะครับ พวกเขาก็ ทั้งที่สวนยางก็เป็นสวนที่ น้ำยางก็ออกดีอยู่ เวลาไปขายก็ขายได้เงินดีอยู่แต่ว่าเวลากรีดนะ มันหลอนพวกเขาจนพวกเขาไม่สามารถกรีดได้นะ พวกเขาก็ สลับสับเปลี่ยนกันหลายคนมา หน้าตามากรีดอยู่หมายถึงว่ามีใครกรีดได้นะ กรีดได้มาประมาณไม่ถึงปีหรอก เป็นต้องเพ่นไปที่อื่นนะ เพราะว่าทนความหลอนไม่ได้ รายแรกก็มากรีด ก็ประมาณว่า ได้ ไม่กี่เดือนครับ ช่วงแรกๆก็โอเคอยู่เพราะว่าน้ำยางไม่ออกดี แต่หลังๆไป เจอเรื่องหลอนครับ จนกรีดไม่ได้นะ ก็ชาวบ้านเขาก็ อยากจะรู้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาบางรายก็บอกว่า ไม่รู้เป็นไงเวลากรีดยางเนี่ย ปกติยางเขาจะกรีดตอนคืนนะครับมันจึงออกดี ตีหนึ่งตีสองตีสามอะไรประมาณนี้นั่นแหละเพราะเขากรีดช่วงนั้น แต่พอลงมากรีดช่วงเวลาที่นี้ทีไรเนี่ย เป็นต้อง เจอหมายความว่ากรีดอยู่เนี่ย เป็นต้องเจอคนมาเดินเพ่นพ่านแถวแถวนั้นบริเวณนั้นอยู่บ่อยๆนะ ที่แรกก็ไม่คิดอะไรก็นึกว่าเป็นคนชาวสวนยางหรือว่าคนมาหากินตรงกลางคืนแถวๆนั้นนะ พวกเขาก็ไม่คิดอะไร แต่พอนานๆไป เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเดินเหมือนสร้างความน่ารำคาญให้เขานะ ก็ ไม่มีไฟไม่มีอะไรนะแต่ว่า เป็นเหมือนคนเดินไปเดินมานี่แหละ ทุกครั้งทุกคืน ช่วงแรกก็ไม่เจอหรอกแต่ว่ากรีดสัก 2-3 คืนน่ะจะมา เป็นอย่างนั้นนะ บางคนก็ พยายามที่จะไปถามไปพูดไปคุยว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรประมาณนี้ แต่คนคนนั้นก็ พอจะไปถามก็ไม่พูดไม่คุยไม่อะไรเดินหนีไป แล้วก็ทำเป็นเดินฟึดฟึดฟัดฟัด ทุกครั้งทุกเวลา ที่มีคนมากรีดยางนะ ที่แรกพวกเขาก็คิดว่าคงจะเป็นคนยังไงล่ะ เป็นคนสติไม่ดีอะไรประมาณนี้แหละ ก็คงจะไม่สร้างปัญหาสร้างความน่ารำคาญเท่าไหร่หรอก แต่พอนานไปไม่ใช่เลยสิครับ มันสร้างความน่ารำคาญแล้วก็ มีปัญหาในการกรีดยางพอสมควรนะ กรีดไป ถ้วยยาง กับหกสเปะสปะ เป็นยังไงหมายถึงว่า ต้นยางก็ดีๆอยู่นะ แต่พอ ถ้วยยางที่อยู่ในลวดน่ะ มาสำรวจดูอีกที กับหกสเปะสปะลงทุกครั้งน่ะ บางทีบางคนก็ถึงกับอารมณ์ร้อนขนาดว่าต้อง จะไล่คนนี้ไปให้ได้นะแต่ก็ไม่เจอครับ ก็เป็นอย่างเงี้ย ถามใครพอตื่นเช้าขึ้นมานะ ถามใครบริเวณนั้นว่า มีใครอยู่บริเวณนี้ไหมมีคนอยู่บริเวณนี้ไหมมีใครมีคนบ้าคนจรคนอะไรอยู่บริเวณนี้ไหมเขาบอกว่าไม่มีนะ ไม่มีใคร ก็เป็นอย่างเงี้ย เป็นลักษณะเดียวกันเลยใครมากรีดก็จะพูดประมาณนี้แหละ หมายถึงว่ากรีดไปช่วงแรกๆไม่มีปัญหาหรอก แต่พอนานๆไปนะ เป็นต้องเกิดเรื่องเกิดราวอะไร เสียหายเกี่ยวกับกรีดยางทุกครั้งนะครับ อาจจะเป็นถ้วยยางหกคว่ำลง อาจจะเป็น ยังไงล่ะ คือสร้างความเสียหายนะไม่สะดวกในการกรีดยางนะเป็นอย่างเงี้ย เดินผ่านไปผ่านมาฟึดฟึดฟัดฟัด เป็นอย่างเงี้ยทุกครั้ง มีรายหนึ่งเล่าให้ฟัง บอกว่ากรีดอยู่ดีๆมีคนแก่ เป็นผู้ชาย เดินมาบอกขอความช่วยเหลือ บอกว่าเมียป่วย อยู่ที่กระท่อมข้างๆสวนยางเนี่ยที่กระท่อม ข้างๆสวนยางเนี่ย บอกว่าไม่มีรถไม่มีพาหนะพาเมียตัวเองไปหาหมอนะ ให้ช่วยพาไปหน่อย ก็เดินมาที่กระท่อมตรงที่ เขาบอกนี่แหละ ตรงที่ผู้ชายแก่บอกนี่แหละ พอมาถึงกระท่อม กลับไม่มีอะไรครับ ไม่มีคนไม่มีอะไรที่กระท่อมนะ ผู้ชายคนแก่คนนั้นก็ไม่เห็นไม่มีใคร ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกเป็นเรื่องไม่คิดนะ หมายความว่าคนกรีดยางคนนั้นนะก็ไม่คิดอะไร พอมาถึงที่กระท่อมตรงที่ผู้ชายคนนั้นบอกนะ ไม่มีอะไร ก็ไปกรีดเหมือนเดิมนั่นแหละ เดี๋ยวก็มาอีกครับ บอกว่า มีคนป่วยเมียตัวเองนี่แหละ ป่วยไม่มี รถไม่มีอะไรพาไปหาหมอเนี่ย มึงจะทำยังไง ไปอีกก็ไม่เห็นมีอะไรเป็นอยู่อย่างเงี้ยสร้างความน่ารำคาญสร้างความรบกวนให้กับคนกรีดยางคนนั้นนะ จนเขากรีดไม่ได้นะครับ อีกรายหนึ่งที่หนักกว่าที่สุดก็คือว่า กรีดอยู่ดี ก็มีผู้ชายแก่คนนี้แหละ เดินมาบอกว่าเขาไปขโมยของ ไปขโมย ประมาณว่าเป็นไก่หรือของมีค่าอะไรที่กระท่อมของเขานะ เป็นพูดจาเอะอะโวยวายใส่นะ เป็นประมาณว่าสาปแช่งไปด้วยนะขอให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้สวดมนต์ด่าคนกรีดยางคนนั้นนะ ก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ ใครมากรีดก็เจอเรื่องหลอนเรื่อง หลอก แตกต่างกันไปแต่ละคนไปนะ พวกเขาก็ไม่มีใครมากรีดได้นะสวนยางสวนนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะมีคาถาดีแค่ไหน เป็นต้องเจอหลอกเจอหลอนเจอสร้างความน่ารำคาญจนไม่มีใครกล้ามากรีดที่สวนยางสวนนี้ได้นะครับ มันเป็นสวนยางของตาคำ ก็ไม่รู้ว่า ผีมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้แต่ว่า ไม่มีใครกล้ามากรีดยางที่สวนนี้